มาจ้าพี่น้องมาหาเห็ดนำกันจ้ามื้อนี้จะพาไปหาเห็ดแต่ว่าสิมีบ่มียังบ่จักเลยจ้าแต่ว่านี่มาพอแล้วจ้าดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานอวบๆเลยจ้ะเก็บจ้าพี่น้อง อือหือเบิ่งจ้ะปาดโถใหญ่อีหลีเด้อจ้าบ่แม่นตัวเล่นเด้อจ้ะอุ้ยแต่ว่าเออก็สิพอเอาได้จ้ะพี่น้องเบิ่งสวยงามเห็ดเห็ดเห็ดอันนี้เก็บง่ายจ้ะพี่น้องบ่เก็บยากบ่ต้องย้านว่าเขาสิมีคู่เหมือนหรืออิหยังจ้ะดอกอวบอวบโอ้เบิ่งดอกนี่โอ้ยเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องอืมอืมโอ้ยดอกนี้เอาบ่ได้แล้วจ้ะอันโตอีหยังมากัดก็บ่จักจ้ะอันนี้เป็นจั่งใดอ๋อป๊าดพี่น้องจ๋า <laughs> ใหญ่แฮงแท้เต็มหน้าเลยเบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งดอกเขางามขนาดจ้ะดอกใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้องแต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะโอ้เกิดแต่เหิงน้อนี่เนาะ <laughs> ป๊าดพี่น้องจ๋าพี่มาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งโอ้ป๊าดคือคักคือแน่แท้แม่นหยังน้อนี่เนาะต้องเบิ่งดีๆแม่นเห็ดกินได้บ่น่าจะแม่นเห็ดผึ้งแต่ว่าป๊าดพี่น้องจ๋าอ่าเบิ่งจ้ะโพดโพอีหลีจ้ะปีนี้ยังบ่ทันได้เก็บเห็ดเป็นจริงจังเลยจ้ะพี่น้องบ้านเมืองเขาเจ้าเก็บเห็ดจนว่าแล้วหล่อนแหลกแล้วพิมพ์ยังบ่ทันได้เก็บเลยเห็ดอืมเอาได้บ่นี่โอ้เอาได้จ้ะ น้อยๆตะเปาะตะแปะก็สิเก็บเอาจ้ะบางที เราบ่ได้มาอีกหลายมื้อเพราะว่าเห็ดยังบ่ทันออกดีเลยจ้ะ อันนี้ก็เห็ดพิษจ้ะเห็ดพิษกำลังออก เบิ่งจ้ะเห็ดแต่ว่าเห็ดหยังบ่จักเด้อจ้ะ บ่ได้เอาจ้ะบ่รู้จัก เบิ่งหญ้าจ้ะพี่น้อง ปีนี้ฝน บ่ตกบ่ชุก อืม สวยงามจ้ะ บรรยากาศในป่าเห็ด เห็ดยังบ่ออกจ้าพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเจ้าว่าเห็ดหยังพาพี่น้องเบิ่ง น่าจะเป็นเห็ดอีหยังน้อเห็ดผึ้ง เนยบ่ถ้าจำบ่ผิดนะจ๊ะ แต่ว่าบ่เคยเอาจ้ะ ป่าใหม่เขาสวยงามขนาดจ้ะ อ่อนซ้อนแต่ป่าเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แค่นี้เด้อจ้าพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า